ท่าน ผู้ช่วยดำเนินงานสส ท่านชวนหลีกภัย ท่านสรรเพชญ บุญญามณีท่าน สมาชิกสภา องค์การบริหารส่วนจังหวัด ท่าน เอกชัย สิริพันธ์ รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา ซึ่งได้ร่วมกันจัดกิจกรรม ฟุตบอล ประชาธิปัตย์ครับ ประชาธิปัตย์สงขลาครับ สองพันยี่สิบสอง ขึ้นมา เพื่อ วัตถุประสงค์ในการมุ่งที่จะให้ เยาวชนเด็กเยาวชนและก็พี่น้องประชาประชาชนทั่วไป ได้ใช้เวลาว่าง ให้เป็นประโยชน์ แล้วก็ที่สำคัญคือได้เชิญชวนทุกท่านได้ร่วมกันออกกำลังกาย หลังจาก เราต้องอยู่ในสภาวะที่เรียกว่าโควิด สิบเก้า หรือโควิด สิบเก้า มาช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมา เพื่อที่จะให้พวกเราได้แสดงฝีเท้า นะครับและทัวร์นาเมนต์นี้สร้างสรรค์ประสบการณ์เรียกความพร้อมของร่างกายคืนมาความร่วมมือให้พวกเราได้เคร่งครัดในเรื่องกติกาและเคารพการตัดสินของคณะกรรมการ เสริมให้เยาวชนเรา แข่งขัน รวมทีมกันในระดับ เพื่อเป็นตัวแทนจังหวัดเป็นตัวแทนเขต แล้วก็ไปแข่งขันระดับประเทศต่อไป นะครับ นะครับ โดยรุ่นเยาวชนไม่เกิน สิบหก ปี ชิงถ้วยของผมนะครับ นายนิพนธ์บุญญามณี สี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพราะฉะนั้น ทั้งสามทีมเนี่ยครับเรามีเงินรางวัลเนี่ย รวมกัน สามแสนห้าหมื่น บาท ก็ถือว่าเป็นทัวร์นาเมนต์ที่ ยิ่งใหญ่ ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนที่จะได้ประชาสัมพันธ์การจัดกีฬาครั้งนี้กีฬาฟุตบอลครั้งนี้ รวมไปถึงเผยแพร่ แล้วก็ สรุปผลการแข่งขันแต่ละรุ่น หนึ่งที่คิดว่าอยู่คู่กับสงขลามาตลอดนั่นก็คือฟุตบอลประชาธิปัตย์ครับ ในในปีนี้เนี่ยทางพรรคประชาธิปัตย์โดยสาขาพรรคประชาธิปัตย์เขตเลือกตั้งที่หนึ่งจังหวัดสงขลาเนี่ยเขาก็ได้ประชุมกันแล้วก็ได้ ได้มีมติจัดฟุตบอลเจ็ดคนประชาธิปัตย์สงขลาครับ สองพันยี่สิบสอง ขึ้นนะครับ โดยมีเงินรางวัลเนี่ย สามแสนห้าหมื่น บาท จัดเป็นสามรุ่นนะครับ จัดเป็นสามรุ่น ซึ่งถือว่าก็ วัตถุประสงค์หลักก็คือมุ่งที่จะให้เด็กเยาวชนของเราในพื้นที่ได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ในการที่จะร่วมกันเล่นกีฬานะครับ ทั้งที่เล่นกีฬาเพื่อสุขภาพและเล่นกีฬาเพื่อความเป็นเลิศ นะครับ ใน กิจกรรมในวันนี้จึง ได้จัดขึ้นโดยได้รับความร่วมมือจากทุกฝ่าย นะครับ ทั้งภาค กรรมการตัดสินที่มีมาตรฐานจากไทยลีกนะครับ แล้วก็ จาก ได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาในการที่จะให้ใช้สนามกีฬาใช้สถานที่ต่างๆนะครับ เกมนี้จะได้เป็นที่ เรียกว่าคัดสรรผู้มีฝีมือในเชิงฟุตบอลและอยากจะให้เป็นสันทนาการในช่วงที่พวกเราผ่อนคลายช่วงโควิด สิบเก้า นะครับ แต่ว่าอย่างไรก็แล้วแต่การจัดครั้งนี้คณะกรรมการจัดการแข่งขันยังต้องรักษา กฎกติกาเรื่องโควิด สิบเก้า อยู่โควิด สิบเก้า อยู่ไม่ว่าเรื่องรักษาระยะห่างก็ดีการสวมหน้ากากอนามัยการใช้เจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะครับหรือวัดอุณหภูมิเนี่ยยังต้องขอความร่วมมือจากทุกภาคส่วน เราใช้เวลาเล่นกีฬาแล้วก็รักษาสุขภาพด้วยนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสนี้ขอบคุณทุกฝ่ายและเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่อยู่ ใกล้ในพื้นที่ก็มาชมกีฬาฟุตบอลเจ็ดคนประชาธิปัตย์สงขลาครับกันครับ